สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ กะนีมายานิงดอเลาะวันนี้กะนีจะมาให้ความรู้ในรายวิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องการอ่านในใจ การอ่านในใจหมายถึง การแปลตัวอักษรออกมาเป็นความรู้ ความเข้าใจ และความคิด แล้วนำไปใช้อีกทอดอย่างไม่ผิดพลาด โดยทั่วไปจะเป็นการอ่านเพื่อความรู้และความบันเทิง จุดประสงค์ของการอ่านในใจ 1. เพื่อจับใจความได้ถูกต้องและรวดเร็ว 2. เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและความคิดอย่างกว้างขวางและลึกซึ้ง 3. เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินและเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. เพื่อให้ถ่ายทอดสิ่งที่อ่านให้ผู้อื่นรับรู้โดยไม่ผิดพลาด หลักการอ่านในใจมีดังนี้นะคะ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายว่าจะต้องอ่านเพื่ออะไร 2. ตั้งสมาธิในการอ่านให้จดจ่อ จิตใจไม่วอกแวก 3. ตั้งเป้าหมายการอ่านโดยกำหนดปริมาณที่จะอ่านไว้ล่วงหน้า แล้วจับเวลาในการอ่านเพื่อพัฒนาการอ่านให้เร็วขึ้น 4. ไม่อ่านหนังสือทีละคำ แต่อ่านกวาดสายตาให้กว้างขึ้น อ่านให้ครอบคลุมข้อความที่อยู่ต่อหน้า 5. ลองถามตนเองว่าเรื่องที่อ่านเกี่ยวกับอะไร เกิดกับใคร ที่ไหน อย่างไร ถ้าตอบได้แปลว่าเข้าใจ แต่ถ้ายังตอบไม่ได้ก็ต้องกลับไปอ่านใหม่ 6. จับใจความสำคัญให้ได้ และบันทึกเป็นความรู้ ความเข้าใจของตัวเอง ขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีในการทำข้อสอบค่ะ แล้วเจอกันในชุดข้อสอบชุดต่อไป